นครโภชนา
อันนี้ใช่
First เมนูที่กินนะคะก็คือออส่วนค่ะ อันนี้อร่อยสุดเลยทุกคนในโต๊ะชอบมาก คือมันมีความหนึบหนึบหนับหนับๆของแป้งแล้วก็เค็มกำลังดี ส่วนตัวหอยไม่เละไม่สุกเกินไป ต่อไปคือโกยซีหมี่ไก่ค่ะ อันเนี้ยไออะชอบน้อยกว่าเพราะว่าพื้นเพเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินโกยซีหมี่ขนาดนั้น แต่คุณพ่อไอจะเป็นคนชอบโกยซีหมี่มาก ทุกครั้งก็เลยต้องมีโกยซีหมี่บนโต๊ะอาหาร แวบกลับมากินออส่วนอีกครั้งอันนี้เหมือนน่าจะชื่อโง่กล้วยค่ะ ไอลองชิมแค่เผือกเพราะว่าไอไม่ชอบกินอะไรหวานๆ
อมอยาก run family business ปะ
เฉย
จริงเหรอ โอมแบบอยากให้มันปะแบบปิดกิจการหรือว่า run ต่อ
run ต่อแต่ไม่ได้ดูแลของพ่อ
ทำไมอ่ะ
ดูแลของพ่อไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
คือไอไม่ชอบกินของคาวที่มันหวาน กินอะไรแห้งๆแล้วก็จะต้องซดน้ำซุปบ้าง ซึ่งไอก็สั่งเป็นหัวปลาหม้อไฟเผือก รู้สึกว่าเมนูส่วนมากของไฮอ่ะจะออกไปทางเค็ม ส่วนตัวไอชอบเพราะว่าเป็นคนติดกินเค็ม อันนี้คือทอดมันปลากรายค่ะ
อาหยัดมันน้อยกว่า
หลังจากนั้นก็คุยเรื่องภัตตาคารจีนที่ต่างๆ อันไหนอร่อย อันไหนไม่อร่อย แล้วก็มาต่อกันที่ราดหน้า อันนี้เส้นใหญ่หนึบค่ะ เป็นราดหน้าหมูก็จะมีแบบหมูนุ่ม แล้วก็เส้นใหญ่ อันนี้ก็ทอดมันปลากรายอีกชิ้นโดยรวมคืออร่อย แล้วก็อิ่มมาก อาหารรสจัดจ้าน